สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเป่าเอ็กคาเวเตอร์ ดูเจ้าจูวิโก้ครับ ทำงานครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ กำลังคัดดินอยู่ครับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ยืนให้กำลังใจอยู่ คัดดินดีเอาไว้ใช้ครับ นี่ ผู้คุมคนโทนอาจารย์หวี นี่ ไวๆหน่อยเลยพี่ ดินใช้เยอะนะ อันนี้ ขับไปด้วยโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะอันแน่มีความลับอะไรเปล่าลูกพี่นั่งยิ้มเลยฮะ นี่แหละครับอาชีพคนขับรถไมคโครนะฮะ วันวันเลนอยู่กับแต่ดินนะฮะ แยกหินออก กองหินเยอะ ตอนแรกเปิดเปิดเรามาดำมั่วกันหมดทีนี้ เราจะใช้ดินลำบากเลยทีนี้ เอาเอาระวังกระจกนะเราพี่ระวังกระจกนะ เป็นงานเช่านะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็เต็มวันนะ ช่วงที่รอสิบล้อ นี่กองดินมหาศาลนะ ปะปนกันหมดทั้งขี้ปูนทั้งหินอะไร ไม่แยกกันนะตอนเวลาดำ เลอะเทอะหมดเลย